จ้าจ้าก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่ก็ดีใจหูยได้กะปิมาใหม่ ก็เลยจะมาแกงส้ม อันนี้ก็คือจะแกงบ่อยแกงส้มเพราะว่าเป็นคนชอบกินนะคะ ก็จะมีปลาช่อนแล้วก็ปลาสวาย อันนี้พี่ก็จะแกงใส่มันฝรั่งนิดนึง มันฝรั่งก็คือจะ เอามาใช้แทนมันเอ่อมันขี้หนูบ้านพี่อ่ะมันหัวเล็กๆอ่ะก็เลยจะมาลองแกงดูนะคะ จ้าตอนนี้เราก็มาดูพริกแกงกันนะคะ ก็คืออันนี้พริก พริกแกงส้มหรือแกงเหลืองนะคะ นี่ใช้พริกสด แล้วก็มีกระเทียมนะคะ กระเทียม นี่เลย วันนี้เราจะขยันหน่อยนึง เพราะว่าเราจะตำเพื่อความแซ่บนะจ๊ะ ก็คือจะได้หอมเงี้ย คือบางทีถ้าเกิดขี้เกียจก็ปั่นเครื่อง ปั่นเครื่องนี่ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่า สู้ตำไม่ได้ ตำจะหอมกว่า อันนี้ก็ใส่ผงขมิ้นนะคะ ผงขมิ้นก็คือ ช้อนหนึ่ง อันนี้เพื่อความสะดวกของเรา เราต้องใส่อย่างนี้ ใส่ขมิ้นสดก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะตาม พริกถ้าเกิดว่าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้ พี่เอาที่ว่าเราชอบของเราอะ เผ็ดไปก็ไม่ดีนะคะ อันนี้พริกแกงของเราก็แหลกแล้วนะจ๊ะ นี่เลย ก็จะใส่กะปิกัน อันนี้กะปิอันนี้อร่อยมาก กะปิสั่งสั่งมาจากบ้านเราเลยอ่ะ นี่หอมมาก หอม โอ้อดมาตั้งนานเนี่ย ตั้งเป็นปีแล้วเนี่ย อดมาเพราะว่ากะปิบ้านเราน่ะจะอร่อย อันนี้มีเหมือนกันที่นี่แต่ไม่อร่อยนะของยี่ห้อ อะไรแล้ว ที่เขาขายขายกันน่ะนะ เออ เสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกงกันเนี่ย นี่เลยตั้งน้ำแล้วเราก็จะใส่พริกแกงนะคะ ใส่พริกแกงเลย วันนี้พี่ก็มีปลาช่อน แล้วก็ปลาสวายนะคะ พริกแกงแล้วก็จะใส่น้ำมะขามเปียกก่อนเลย นี่เลย ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ค่อยชิม เดี๋ยวดูก่อน ใส่ปลานะคะ นี่ ปลาสวายแล้วก็ปลาช่อน อันนี้พี่จะชอบแกงแบบใส่ปลามันๆอะไรอย่างเงี้ย จะอร่อยพี่ว่าแกงส้ม นี่เลย เราก็จะเอาความแซ่บของเราเป็นหลักนะจ๊ะ เราเน้นความอร่อยนะจ๊ะ นี่ก็คือใส่พร้อมกันเลย ปลากระผัก เอาเลย นี่ใช้แทนกันได้ บ้านพี่นี่เขาจะเรียกแกงส้ม ไอ้มันฝรั่งมันก็กินเหมือนมันเล็กๆบ้านพี่อ่ะ มันขี้หนูน่ะ ทีนี้ก็ใช้แทนกันได้นะคะ ก็ปิดฝานะจ๊ะ รอสุก เดี๋ยวมาเติมเครื่องกัน นี่นะคะ ก็คือเรามาเติมเครื่องกันเลย นี่เลย ก็จะมีเกลือ ใส่ นี่ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ น้ำปลา อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ นี่ แล้วก็จะมีชูรสนะคะ อันนี้ก็คือชูรส ผงนัว นี่เลย ก็จะมาเนี่ยจะมาดูจะมาเติมชิมรสกัน แล้วทีนี้ก็จะใส่มะนาวเพื่อความจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะคะ ก็จะมาชิมรสกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเติมมะนาววันนี้รู้อยู่ อืม แซ่บเติมมะนาวหน่อยนึงโหเลิศเติมมะนาวนะคะเลิศเลิศเลิศก็คือกะปิอันนี้อร่อยมากกะปิสั่งตรงมาจากบ้านเราเลย โอเคเสร็จนะคะอันนี้ก็คือจี๊ดจ๊าดมากเลย นี่ดู นะ สีสวยสวย นี่ นี่มันก็ เหมือนเลยอะ <laughs> เหมือนเหมือนมันขี้หนูบ้านเราอะ นี่ แทนกันได้นะคะไม่เป็นไรเราอยู่นี่ก็คือแค่อยากได้อยู่ นี่อันนี้ก็คือปลาช่อนที่เขาทำมาเสร็จแล้วอะ นี่ก็คือปลาสวายนะคะก็คือปนกันไป นี่เสร็จแล้วนะคะชอบกดไลค์ถูกใจก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยนะจ๊ะ นี่เลย โอ้ย อืม ชิมแล้วเด้อค่ะอันนี้น่ะ คือไม่ต้องบอกว่าอร่อยมากแค่ไหน นี่เลย นี่นะคะ ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ถูกใจช่วยกดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ